Fiscal Policy อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถหรอกครับ ท่านจะต้องไปพร้อมกับ Monetary Policy นโยบายการเงินจะต้องสอดคล้องกัน เพราะนโยบายการเงินเนี่ยเมื่อท่านกำหนดไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อค่าเงิน จะมีผลต่อดอกเบี้ย ซึ่งค่าเงินและผลดอกเบี้ยก็จะมีผลต่อการส่งออก และมีผลต่อการลงทุนในตลาดทุนด้วย แต่ในแง่ของผมก็ยังมองอะไรที่ว่าเรายังมีเวลาทำงานนะ พยายามจะผลักดันให้มันขึ้นไปใกล้ๆ3ให้ได้ เพื่อจะใช้เป็นฐานในปีหน้า ถ้าเราคิดว่าเราเข้าใจปัญหาและเราแก้ไขปัญหาถูก อันนี้ถ้าเราจะผลักดันประเทศให้เดินต่อเนี่ยเราไม่ผลักดันที่ตัวคนไม่ได้ ประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นผมถึงบอกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด และหนี้ SME ที่จะต้องเร่งแก้ไข ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร เราก็ต้องรู้ว่าลึกๆแล้วปัญหามันคืออะไร ขอสั้นๆนะครับ ก็คงไม่ย้อนความมากนะ ประเทศไทยเราเศรษฐกิจเคยดี แต่เราก็ดีในฐานะที่มีฐานเศรษฐกิจที่ต่ำแล้วก็โตขึ้นมาจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงชัชวาลเป็นต้นมา ยอดก็จะโตอย่างมีสาระสำคัญ แน่นอนฮะตอนนั้นเปอร์เซ็นต์สูงก็ไม่มีใครเขาสงสัยแล้วครับ 7 8 90% แต่ว่าหลังจากต้มยำกุ้งมาก็ยังสูงอยู่ในระดับใกล้ๆ 6% แต่หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยนะครับย้อนหลังมามันก็จะเหลือแค่ 4 กว่า แล้วก็เหลือ 3 แล้ว 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเหลือ 0.4 อันนี้เอาปีที่แล้วแล้วกัน 1.9 ทุกคนรู้ เอาโควิดออกปีแล้ว 1.9 ปีนี้ไตรมาส 1 1.5 ทั้ง World Bank ทั้งใครก็บอกว่าคงจะ 2.4 เหมือนกับที่สภาพัฒน์เขาให้ค่ากลางไว้ แต่ในแง่ของผมก็ยังมองอะไรที่ว่าเรายังมีเวลาทำงานนะ พยายามจะผลักดันให้มันขึ้นไปใกล้ๆ 3 ให้ได้ เพื่อจะใช้เป็นฐานในปีหน้า ถ้าเราคิดว่าเราเข้าใจปัญหาและเราแก้ไขปัญหาถูกที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างมาก เมื่อพึ่งพาการส่งออกก็ต้องหันมาดูว่าอะไรคือสิ่งส่งออกก็คือมีการผลิตอยู่ เรามีการผลิตอยู่ในหลาย sector ที่ผ่านมา เรามี sector ที่อยู่ทาง Eastern Seaboard นะฮะ อันนั้นก็จะเป็นพวกไฟฟ้าพลังงานเปโตรเคมี แล้วก็ที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันเราก็ยังมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับยานยนต์จนกระทั่งเรียกว่าดีทรอยต์ไม่ได้ผลิตเพื่อใช้ในประเทศนะครับ ส่งออกปีหนึ่ง2 ล้าน 2 ล้านเศษ แต่ใช้ในประเทศไม่ถึงล้านหรอกครับ ที่เหลือส่งออก แล้วก็ดีทำให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ทางล่างด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ส่งออกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมก็คือทางการเกษตรเนี่ยซึ่งเป็นของคนส่วนใหญ่เนี่ยเราเป็นอย่างนั้นมานาน แล้วก็เราก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ เพราะมันมีผลต่อการส่งออกต่อเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างต่ำผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย11 พอหลังๆ sector อื่นขึ้นเนี่ยเกษตรกรรมก็ยังอยู่ไล่ๆเดิมอะทำให้วันนี้เหลือแค่ 7-8% ของการเติบโตแปลว่าตรงเนี้ยทั้งหมดนี้ก็คือเกษตรต้องตื่นตัวแล้วครับที่จะทำอะไรนี่เรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ก็คืออุตสาหกรรมที่ผมพูดมาคู่เนี่ยภาพลักษณ์มันก็คือว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป ทุกคนเขาปรับตัวกันมา ถ้าบางประเทศเนี่ยเขาเริ่มปรับตัวกันเมื่อย้อนหลังไป 14-15 ปีที่แล้ว หลังปี 2010 เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแพลตฟอร์มการผลิตใหม่ เราจะเห็นเรื่อง financial platform เราจะเหลือเรื่องพูดเรื่อง fintech เราจะเห็นเยอะเลยใน 15 ปีที่ผ่านมา แปลว่าเขาตื่นตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ แปลว่า pattern ต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่อง pattern อุตสาหกรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยทุกคนค่อยๆ ปรับตัวเปลี่ยนไปหาสิ่งที่มีมูลค่าสูงขึ้น เทคโนโลยีสูงขึ้น สนองความต้องการของมนุษย์มากขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องทรัพยากรซึ่งน้อยลงเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าเราเริ่มช้าไปหน่อย ทีนี้จริงๆ มันเริ่มเกิดขึ้นจริงๆ ก็ย้อนหลังไปเมื่อ 10 กว่าปีเศษเนี่ยก็เราก็มาลองดูบ้านเรา 10 กว่าปีเศษเราก็พอทราบว่าบ้านเราเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างจะนิ่งไปนิดนึง การส่งออกก็ส่งออกตามตลาดที่เคยรู้จักอยู่ เพราะนั้นเราก็ไม่ได้ไปดูแลเฝ้าตลาดของเรา การไม่ดูแลเฝ้าตลาดของเรา หลายประเทศเขาเริ่มไปเซ็นสัญญา FTA กันแล้ววันนี้เราค่อยๆเริ่มเรื่อง FTA นะ เพราะนั้นเราก็เริ่มไปแล้วล่ะ ก็แปลว่าเราไปปลุกตลาดที่เราเคยหายไป แล้วก็หาอันใหม่ ทีนี้เวลาเริ่มของใหม่เนี่ยแน่นอนครับ เราก็จะไปดูคนที่ไปก่อนเรา เราก็จะเกิดความรู้สึกตกใจ เช่น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เรื่องเซมิคอนดักเตอร์หลายประเทศเพื่อนบ้านเรา ผมยกตัวอย่าง เช่นมาเลเนี่ยครับกับเวียดนามนิดนึงเขาไม่ใช่เพิ่งเริ่มปีนี้ปีอะไรพร้อมเราเนี่ย อย่างน้อยเขาทำมาแล้วเกือบ10 ปี แต่วันนี้เขาลุกคืบใหญ่ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือความพยายามของเขาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเขาลุกในสิ่งที่ควรจะต้องทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นพวกความเร็วสูง พวกอะไรทั้งหมดเลยนะเขาลุกคืบไปอย่างนั้น ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ทำเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะเขาทำแล้วเราก็คงไม่ได้ทำแล้วล่ะ ไม่ว่าจะ Google Microsoft ก็ไปที่อื่น แต่ผมอยากจะเรียนเรื่องหนึ่งครับ ถ้าท่านรู้จักผู้ที่ทำธุรกิจประเภทนี้นะครับ หรือผลิตพวกนี้เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็จะต้องรู้ว่า geopolitical วันนี้ทุกคนเนี่ยจะไม่พึ่งพาที่ใดที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องการผลิตในนี้ในเรื่องการ diversify ดังนั้นแปลว่าอะไรฮะเขาไปลงมาเลลงเวียดนามแล้วก็แปลว่าเขาจะต้องหาที่เพิ่มฮะเพื่อ balance วันใดวันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะดูที่เหมาะแต่ยังอย่าว่านะครับที่ผมได้เรียนมากู้แล้วทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสิ่งที่เป็น is must และต้องการนั่นคืออะไรครับพลังงานสีเขียว เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้ใช้ไฟฟ้าเยอะเขาต้องการไฟฟ้าสีเขียว เพราะพวกนี้สิ่งที่เป็นแบรนด์ของเขาจริงๆ ก็คือ เขาใช้ไฟสีเขียวทีนี้ถ้าเรามาดูไฟสีเขียวเนี่ยถามจริงๆ ระหว่างมาเลกับเรานี่ถ้าจะผลิตไฟสีเขียวเนี่ยใครมีโอกาสมากกว่า เรามีพื้นที่ใหญ่กว่าเนาะแล้วเราอยู่ติดกับประเทศลาว ซึ่งพื้นที่เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของไทยนั่นเอง แต่ประชากรเป็น1 ใน 10 ของบ้านเรา เพราะฉะนั้นเขาก็มองเห็นศักยภาพตัวนี้ถ้าเขาคิดว่าเขาจะหาที่ใหม่ ดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจที่วันนี้ Google ก็ยังคุยกับเราอยู่ ดังนั้นผมก็เลยเรียนว่าวันนี้เราเริ่ม แต่ว่าอย่าตกใจในการที่เราจะไปร่วมกับร่วมช้า แล้วเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ไปก่อนเราแล้วเราก็ตกใจนะจริงๆแล้วเราก็ต้องเริ่มนับ1นับ2ไป ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำ2เรื่องดังต่อไปนี้ทั้งที่1ก็คือเราก็มาดูว่าและอะไรที่มันฟื้นเร็วก็ปรากฏว่าในช่วงที่มีอยู่เราก็เห็นเรื่องท่องเที่ยวทางภาครัฐก็ได้ออก Ignite Thailand นะฮะซึ่งอันนั้นส่วนใหญ่ถ้าท่านเข้าไปดูแล้วมันก็จะไปสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องศูนย์การบินเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวเรื่อง Healthy เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นความถนัดของประเทศไทยเพราะนั้นสิ่งนี้ก็เดินเต็มที่เต็มสูบเพราะนั้นท่านจะเห็นเลยผลประกอบการของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เนี่ยทุกวันนี้ตลาดถึงแม้จะซบเซาแต่ sector นี้โอเค sector ที่ผมพูดเมื่อครู่นี้แน่นอนนะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนแต่ที่จะปรับอย่างไรพวกนี้ใช้เวลาแล้วตัวต่อไปล่ะแน่นอนฮะนอกเหนือจากท่านจะลงทุนภายในประเทศเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่เรามีการลงทุนน้อยเนี่ยสิ่งที่เป็นผลตามมาดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเราชอบช่วงนั้นเมื่อเรามีการลงทุนน้อยเนี่ยท่านไปสังเกตดูฮะ current account เราเป็นบวกความว่า current account เป็นบวกหมายความว่าเงินรับเข้าประเทศเนี่ยน้อยกว่าเงินที่จ่ายออกนอกประเทศเพราะว่าการลงทุนในเครื่องจักรมันน้อยฮะการลงทุนในเทคโนโลยีมันน้อยสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาทำให้สำรองเงินตราต่างประเทศขึ้นมาฮะท่านจะแปลกใจว่าช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยแต่สำรองมันขึ้นน่ะมันมีเหตุผลของมันอยู่อันนี้เป็นธรรมชาติก็เพราะเราหยุดการลงทุนแต่ว่ามันจะโตขึ้นสักพักหนึ่งเมื่อเครื่องจักรเก่าเนี่ยมันเริ่มเก่ามันก็จะกลับไปตรงกันข้ามดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็จะเห็นว่าเงินบาทจะแข็งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเงินบาทแข็งนะเห็นเลขต่ำกว่า30นะฮะอยู่พักเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่เงินบาทต่ำอย่างนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการส่งออกท่านถ้าจะทำให้การส่งออกท่านก็ต้องสู้กับเรื่องเงินบาทแข็งให้กลับไปอ่อนก็แปลว่าท่านต้องกระจายเม็ดเงินเข้ามาในตลาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินก็เข้าสู่ระบบสถาบันการเงินเยอะไม่เยอะแต่ว่าไม่ลงทุนนะมันก็เหลือนะครับแล้วก็รายย่อยก็เข้าไม่ถึงด้วยเมื่อการลงทุนน้อยเนี่ยสถาบันการเงินก็ไม่ปล่อย เมื่อรายย่อยเข้าไม่ถึงเนี่ยเงินก็เหลือสภาพคล่องก็ต้องเหลือเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของนโยบาย monetary policy ที่จะจัดการดังที่ท่านได้ทราบเมื่อจัดการเนี่ยแต่นี้ประกอบกับขณะที่จัดการเนี่ยอัตราดอกเบี้ยในต่างประเทศเขาขึ้นน่ะเงินก็เริ่มไหลอ่อนออกไปเพราะแน่นอนฮะลงทุนต่างประเทศดีกว่าดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าเมื่อต่างประเทศบูมเนี่ยในช่วงที่เราไม่ลงทุนในประเทศไม่ใช่เก็บเงินไว้ในประเทศอย่างเดียวนะมีการนำเงินออกไปลงทุนนอกประเทศเยอะมากบางบริษัทเนี่ยลงทุนทีเดียวนับเป็นจำนวนหลายแสนล้านบริษัทกลางๆลงทุน 4-5 หมื่นล้านก็มีเพราะนั้นเงินออกไปนอกประเทศเยอะมากเพราะว่ายังมองไม่เห็นโอกาสในประเทศไทยแต่วันนี้รัฐบาลเปิดผมหวังว่านะครับทุกคนจะหันมามองการลงทุนในประเทศไทยการลงทุนในต่างประเทศผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะเริ่มแผ่วละเพราะว่าเราไปแล้วอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดก็ได้นะครับเพราะนั้นผมคิดว่าเงินลงทุนของคนไทยที่เป็นต่างประเทศอาจจะเริ่มเปลี่ยนทิศหันกลับเข้ามาเรื่องที่1เรื่องที่2ที่ผมบอกครับเรื่อง FDI ที่บอกนอกเหนือจาก2ภาคที่ผมพูดเรื่องเล็กๆนั้นแล้วเรื่องศูนย์ Data Center อะไรต่างๆนี้เข้ามาแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องเข้ามาไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อย่างยิ่งที่เกี่ยวกับ EEC ในบริเวณนั้นเนี่ยเราจะเน้นเรื่องที่เป็นสีเขียวแล้วก็เรื่องนั้นเราจะต้องสานต่อว่ามันติดอยู่ที่ตรงไหนไม่เข้ามาแต่จริงๆโครงการที่ใหญ่อยู่ใน EEC ก็คือรถไฟเชื่อม3สนามบินแล้วก็อู่ตะเภา อันนี้ตอนนี้การเคลื่อนไหวยังไม่มีเราก็ต้องลงไปดูว่าทำอย่างไรจะต้องปรับรูปแบบอย่างไรเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้เพื่อจะให้การลงทุนในประเทศมันเกิดแต่ก็จะมาสอดคล้องกับจุดแข็งของเราด้วยดังนั้นผมก็เลยคิดว่าที่ผมมาพูดถึงตอนนี้ท่านเริ่มเห็นแล้วล่ะต้องทำหลายอย่างพร้อมๆกันเพราะนั้นจริงๆก็คือสรุปได้ว่า fiscal policy อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถละครับท่านจะต้องไปพร้อมกับ monetary policy นโยบายการเงินจะต้องสอดคล้องกันเพราะนโยบายการเงินเนี่ยเมื่อท่านกำหนดไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อค่าเงินจะมีผลต่อดอกเบี้ยซึ่งค่าเงินและผลดอกเบี้ยก็จะมีผลต่อการส่งออกและมีผลต่อการลงทุนในตลาดทุนด้วย ก็กำลังจูนกันอยู่นะครับหลายเรื่องเราก็เข้าใจนะเหตุผลของการที่ผ่านมาแต่ก็ต้องไฟจูนกันอยู่ซึ่งก็จะต้องมีการ ไฟจูนกันแล้วก็คุยกันผมหวังว่าก็จะทำงานร่วมกันได้ใกล้ชิดขึ้นมองเห็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะและร่วมกันแก้ไขดังนั้นผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็จะต้องแก้ให้รุ่ร่วงนะครับเพียงแต่เรียนให้ทราบว่าการแก้ไขนะแน่นอนครับเพราะว่านโยบายการเงินนี่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนและเรื่องการส่งออกนะครับจะมีผลต่อการลงทุนค่อนข้างสูงยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าผมจะเข้ามาลงทุนเนี่ยผมเห็นนโยบายที่ชัดเจนเนี่ยผมเข้ามาลงทุนในช่วงที่เงินบาทเป็นอย่างนี้และผมรู้ว่าอีกหน่อยเราจะไปถูกทางเราจะเข้มแข็งคนก็อยากจะเข้ามาลงทุนช่วงบาทอ่อนแล้วก็จะอยู่ในช่วงบาทแข็งถ้าได้ผลตอบแทนปุ๊บก็จะได้มากกว่าอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ถ้าเราจะผลักดันประเทศให้เดินต่อเนี่ยเราไม่ผลักดันที่ตัวคนไม่ได้ประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นผมถึงบอกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดและหนี้ SME ที่จะต้องเร่งแก้ไขดังนั้นการแก้ไขพวกนี้ก็จะมี2แนวทางแนวทางที่1ก็คือว่าทำอย่างไรสำหรับคนเดิมทำให้ภาระหนี้ลดลงคำว่าภาระหนี้กับยอดหนี้นี่ไม่เหมือนกันนะครับแน่นอนครับท่านมีหนี้อยู่1ล้านท่านก็ยังเป็นหนี้1ล้านแต่ทำยังไงจะทำให้ภาระหนี้การชำระเนี่ยเบาบางลงเพราะฉะนั้นการชำระหนี้ก็คือต้องปรับโครงสร้างหนี้นั่นเองนั้นจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ใช้กลไกของสถาบันการเงินภาครัฐก่อนทำให้ดูก่อนท่านเห็นว่าที่อยู่อาศัยวันนี้เนี่ยนะเราลดภาระวิธีไงครับท่านเคยผ่อน1ล้านเนี่ยวันนี้ท่านผ่อนยาวขึ้นแล้วกันไปปรับโครงสร้างเลยฮะให้ถึงอายุ80เปิดให้ผ่อนถึง80ถ้ารับราชการมีบำนาญปรับไปเลยครับถึง85เมื่อผ่อนยาวขึ้นเป็นไงครับภาระหนี้น้อยลงไหมแต่ยอดหนี้ยังไม่ลดนะโอเคเรื่องที่1เรื่องที่2มีความยืดหยุ่นอีกครับในช่วงแรกๆ6เดือนแรก1ปีแรก2ปีแรกเมื่อท่านจ่ายเนี่ยขอเงินต้นน้อยหน่อยได้นะแล้วก็ค่อยไปปรับเพิ่มทีหลังบางคนเนี่ยถ้ายอดหนี้น้อย6เดือนแรกดอกเบี้ยศูนย์ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายคือทำทุกวิธีทางเพื่อให้ภาระหนี้ท่านลดเพราะอะไรฮะเพราะว่าที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนอยู่อาศัยไม่อยากจะถูกยึดหรอกครับท่านทุกคนก็ยังต้องการบ้านที่อยู่อาศัยอยู่วันนี้ประชาชนลำบากผมเชื่อครับสถาบันการเงินเมื่อนั่งคิดแล้วสงสัยต้องกลับมาช่วยแล้วล่ะแล้วก็ดูตัวอย่างแบงก์รัฐเพราะอะไรฮะช่วยได้ไหมช่วยได้เพราะเผอิญช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมบอกว่า3เสาหลักเนี่ยเริ่มลำบากเนี่ยแต่สถาบันการเงินเราเข้มแข็งไหมครับท่านรู้จัก BS ratio ไหมสวยงามตัวเลขดี ความเสี่ยงน้อยเข้มแข็งมากครับก็ต้องชมเชยคนที่กำกับดูแลนะครับทำให้เข้มแข็งเมื่อท่านเข้มแข็งแล้วเนี่ยถ้าท่านคิดกลับมาเนี่ยมาช่วยเนี่ยน่าจะได้ทีนี้ถามว่าเยอะไหมผมดูตัวเลขนี่นะครับ NPL นี่ไม่นับ Special Mention หรือที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่จริงๆแล้วมัน1ล้านล้านกว่าเองสินเชื่อนี่มันตั้ง 18-19 ล้านล้านอ่ะแล้ว1ล้านล้านกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นของภาครัฐส่วนหนึ่งละดังนั้นสถาบันการเงินตรงนี้ส่วนใหญ่ตั้งสำรองหนี้ศูนย์หมดละถ้าหันกลับมาดูแต่ถ้าท่านไปเรียกเก็บหนี้มาเนี่ยมีหนี้ล้านหนึ่งเก็บได้สัก100ท่านก็กำไร100ละงั้นทำไมไม่มาช่วยกันดูแลนะทำให้เขารอดเมื่อเขารอดแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเขากลับมาเป็นลูกค้าท่านอีก24 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นท่านก็จะเจอเลยคราวที่แล้วต้มยำกุ้งเราตกใจกันหมดเลยแต่คราวที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ยเกิดกับธุรกิจผู้ใช้แรงงานไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับดังนั้นตอนนั้นทุกคนก็มีปัญหาหมดคนที่เข้ามาช่วยคือใครครับต้องรัฐบาลอยู่แล้วเข้ามาแบกรับทุกอย่างให้ซึ่งหนี้ยังค้างอยู่ทุกวันนี้แต่ถามจริงฮะคนที่ต้องใช้ส่วนนี้คือใครฮะที่จะใช้หนี้ก้อนนี้ไม่ใช่แบงค์ฮะประชาชนผู้ฝากเงินเพราะเราก็จะเอาจากประชาชนผู้ฝากเงินมาคืนนะครับดังนั้นก็แปลว่าประชาชนที่วันนี้ทุกๆคนเนี่ยมีส่วนช่วยซึ่งครั้งนึงเคยเกิดต้มยำกุ้งวันนั้นข้างบนมีปัญหาข้างล่างช่วยจนถึงทุกวันนี้ก็คือท่านคงรู้นะฮะเงินฝากทั้งหมดเนี่ยประมาณ 0.46% ถูกเก็บเพื่อมาคืนหนี้ก้อนนี้แต่มันช้าไปนิดนึงเพิ่งมาเริ่มเก็บทีหลังก็แปลว่าสถาบันการเงินเข้มแข็งได้ทุกวันนี้ก็ประชาชนมีส่วนช่วยเหลืออย่างมาก ครึ่งปีหลังนี้เขาอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของการลงทุนต่างประเทศแน่นอนฮะก็จะเร่งเข้ามาก็คงจะเห็นความคืบหน้าเรื่องของการภาคเกษตรก็จะเห็นว่าเขาใช้งบของรัฐบาลลงไปปรับโครงสร้างพื้นฐานเรื่องน้ำเรื่องอะไรดังนั้นสิ่งที่จะดันได้เร็วที่สุดก็คืออะไรฮะการใช้งบประมาณภาครัฐซึ่งวันนี้เหลือเป็นเครื่องจักร1ใน2ตัวนอกจากการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าการใช้งบประมาณภาครัฐต้องยอมรับว่าจัดตั้งรัฐบาลกว่าจะมาพิจารณาเรื่องงบ 2567 ก็เพิ่งเสร็จเมื่อเดือนเมษาปกติมันก็ต้องเสร็จเมื่อกันยาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจากเมษาก็เหลือเวลาใช้เงินเข้ามา5 เดือนนี่5 เดือนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆใช้เลยคนที่ได้รับงานเนี่ยเขาต้องไปทำไงฮะไป TOR ทำเบยเสนอต้องการจะซ่อมอะไรต้องการจะสร้างอะไรกว่าจะตกลงเรื่อง TR กว่าจะสร้างนะกว่าจะจ่ายเงินตอนนี้เราต้องช่วยเลยนะฮะต้องลงไปช่วยเขาเพราะจริงๆเขารออยู่นะครับรองบประมาณอยู่นั้นตอนนี้ถึงได้ตั้งเป้ามาทุกปีเนี่ยนะงบประมาณ100 บาทเนี่ยถ้าลงทุนเนี่ยเราไปได้ถึง 70-75 แต่ปีนี้จริงๆถ้าไม่เดิมเนี่ยได้แค่20เองอ่ะเพราะวันนี้ผมก็เร่งเลยฮะตั้งเข้ามาวันนี้ก็เลยตั้งขึ้นมา66แต่ผมไม่ยอมเพราะว่าเอาเป็น70ก่อนแล้วถ้ามันทำท่า70จะได้ก็จะพยายามดันให้มันเท่ากับที่เราเหมือนไม่ช้าคือที่75ท่านถามว่าตัวที่พวกนี้มีผลไหมมีผลนะฮะ งบลงทุนภาครัฐเนี่ยนอกจากงบประจำเนี่ยเพราะงบพวกนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ SME ในต่างจังหวัดได้ปุ๊บจ้างแรงงานเลยใช้เงินเลยซื้อของเลยอะไรเลยพวกนี้ก็จะมีผลนะครับโอ้ยังไงก็ใช้ไตรมาส 3เพราะว่างบประมาณเนี่ยเราใช้ได้ถึงไตรมาส 3เพราะนั้นก็เหลือเวลาสู้กันอีก 2-3 เดือนเนี่ยครับ ผมถึงนั่งดูพวกนี้ถามกันทุกอาทิตย์ <laughs> ติดตรงไหนเราก็พยายามช่วยให้การลงทุนมันเกิดเร็วที่สุดนะครับแต่แน่นอนในเชิงของ GDP งบผูกพันในปี 67 บวกกับงบลงทุนของปี 2568 ตั้งแต่ตุลาถึงธันวาเราก็ต้องช่วยเร่งด้วย เพราะเวลาเราวัด GDP แล้วก็วัดเป็นปีพศ 1 มกราถึง 31 ธันวา แต่ถ้าปีงบประมาณเราก็ 1 ตุลาถึง 30 กันยาอีกปีหนึ่งมันเวลาคำนวณก็จะต่างกันนิดนึง คนที่ดูแลจริงๆข้างล่างเขาก็วางแผนไว้อย่างนั้นนะครับแต่แน่นอนทั้งหมดก็ต้องมาดูภาพทั้งหมดเรายังมีเวลาคิดอีก 2 เดือน เพราะอย่างที่ผมบอกอะเราต้องให้อะไรฮะ ให้ priority กับอะไรก่อน สิ่งที่สำคัญก่อน บอกว่ามาเบียดเอาเงินอย่างอื่นมาใช้อันนี้ต้องไม่เกิดขึ้น จริงๆแล้วงบประมาณเนี่ยเขาจัดสรรไปหมดแล้วล่ะ เราไปดูว่ามันมีช่องไหนไหมที่เหลือพอที่เราจะหาแหล่งของเงิน จนกระทั่งไม่ผิดวินัยการเงินการคลังเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น ดังนั้นจะเห็นว่าจริงๆเราพูดกันถึงโอ้ยเท่าไหร่นะ50 ล้านคน5 แสนล้าน นะมันก็มีหนึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขจริงๆเท่าที่อยู่ในสภาเนี่ย ก็ 2,568 ก็ 153,000 ล้านก็สำหรับปี 2568 แล้วก็ 2567 เป็นงบเพิ่มอีก 122,000 วันนี้จริงๆถ้าได้แล้วก็แค่ 270,000 นะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ priority เนี่ยเราให้ใช้เต็มที่ก่อนงบที่เหลืออยู่งบกลางนั้นถ้ามันใช้จนเต็มที่แล้วเหลือแล้วมันไม่มีที่ใช้เราค่อยมาใช้ดังนั้นกับผมคิดว่าการเติมเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ย เราจะไม่เข้าไปแย่งเม็ดเงินจากของการลงทุนที่ควรลงให้เต็มที่ก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นท่านก็บอกเอาแล้วเหลือไม่ถึง 500,000 ทำไง อย่าลืมนะฮะเรายังไม่รู้เลยว่าลงทะเบียนแล้วคนจะมาลงเท่าไหร่ แล้วสองก็วิธีการเติมเม็ดเงินมันก็มีหลายวิธีอะเติมเท่าไหร่ เติมกี่งวดเติมงวดเดียว เติมอย่างไรเห็นไหมมันมีอะไรที่เราจะคิดที่จะทำให้เมื่อประกอบกับการใช้งบประมาณของประเทศแล้วได้ผลดีที่สุดดังนั้นมันจึงไม่มีโจทย์นะวันนี้บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ 100% แต่เรารู้ว่านี่คือหลักถูกไหมครับถ้าวันนี้ก็งบที่ขอก็คือ 200,000 กว่าล้านเองส่วนอีกการหนึ่งเราก็อยู่เรื่องการคิดอยู่จะใช้ไม่ใช้เราก็ดูอีกเกษตรกรต้องการใช้ไหมธกส.ใช้เยอะใช้อะไรเต็มวงเงินเราก็ไม่ไปใช้เขาอีก priority อยู่ที่อันอื่นหมดผมคิดว่าการเติมเงินเนี่ยเป็นการเติมเพื่อให้กระตุ้น ให้มันกระชุ่มกระชวยเศรษฐกิจมันขึ้นเท่าที่เม็ดเงินเอื้ออำนวย